ประเด็นของยาเสพติดค่ะซึ่งทางกองกำลังผาเมืองค่ะได้มีการปะทะกลุ่มลักลอบลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้าได้จำนวน สองแสนหกหมื่น เม็ดค่ะกลุ่มขบวนการเสียชีวิตหนึ่งรายในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ พันเอกมีชัยนีลศาสตร์รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงการตรวจยึดยาเสพติดบริเวณชายแดนอำเภอฝางกรณีเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะเวลา สิบเอ็ด นาฬิกากำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารม้าที่สี่หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพกองกำลังผาเมืองทำการลาดตระเวนบริเวณบ้านห้วยนกกกหมู่ สิบห้า ตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยค่ะจำนวนสี่รายสะพายกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจึงแสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่จึงเกิดการปะทะกันประมาณห้านาทีค่ะ
ผลการปะทะครับเจ้าหน้าที่ปลอดภัยเบื้องต้นตรวจพบกลุ่มขบวนการเสียชีวิตหนึ่งรายพร้อมของกลางยาบ้าสองกระสอบกระสอบละ หนึ่งแสนสามหมื่น เม็ดรวมประมาณ สองแสนหกหมื่น เม็ดและอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกจึงนำของกลางทั้งหมดส่งให้สถานีตำรวจภูธรฝางดำเนินการตามกฎหมาย
ทั้งนี้ค่ะหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพกองกำลังผาเมืองขอความร่วมมือมายังพี่น้องประชาชนร่วมกันสอดส่องดูแลบุตรหลานบุคคลบุคคลใกล้ชิดหรือบุคคลที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนโดยสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่สายด่วนกองกำลังผาเมือง ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ต่อ หนึ่ง สอง หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สี่ ในการดำเนินการสกัดกั้นปราบปรามจับกุมดำเนินคดีผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยและสร้างความอุ่นใจในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ